ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำแปลงมะขาม ของฅะลักฅะลุยฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ฅะลักฅะลุยฟาร์มของเราเองเนี่ยมีมะขามอยู่ ประมาณ น่าจะร่วมๆหนึ่งพันต้นนะครับ มะขามเนี่ยเป็นมะขามเปรี้ยวครับเป็นมะขาม เปรี้ยวยักษ์นะครับก็ วันนี้ก็จะมา เขาเรียกว่า ชักจูง นะครับแล้วก็นำเสนอ ผลิตภัณฑ์ก็คือ มะขามฝักสดครับ ผมขายมะขามฝักสดทุกๆปีครับก็ตอนนี้ก็สาม สามปีแล้วนะสามปีที่ได้ขายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก่อนหน้านั้นก็มะขามมันเพิ่งเป็นก็มีผลิตภัณฑ์ออกหรือมีมะขามฝักสดออกไม่เยอะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามะขามเราเป็นยังไงในระหว่างที่ชมมะขามไปผมก็จะนำเสนอในเรื่องของอาราคาและรายละเอียดในการที่จะมา ซื้อมาขายซื้อขายเรื่องของ มะขามเปรี้ยวฝักสดนะครับ ไปติดตามชมกันครับมะขามของเราก็มี เรียกว่าหลายไซส์หลายขนาดนะครับอันนี้ก็ เริ่มเป็นดอกแล้วครับมะขามเนี่ยจะเริ่มเป็นดอกในช่วง ปลายปลายเมษา นะครับแล้วก็ช่วง ต้นต้นพฤษภานะครับเขาก็จะเริ่มเป็นดอกนะครับ จะสังเกตว่าดอกก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะดอกค่อนข้างจะเยอะนะครับบางต้นก็ ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มนะฮะบางต้นบางต้นก็เพิ่งเริ่มนะครับอย่างต้นนี้ก็เพิ่งเริ่มนะครับ อ่า เอ่อเรียกว่าเอ่อที่เป็นดอกแล้วก็เยอะครับถ้าดูด้วยสายตาเนี่ย ผมว่าประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นดอกเยอะนะครับ เดี๋ยวซูมไปดูใกล้ๆครับ นะเป็นดอกแล้วนะครับแต่ว่ายอดก็ ก็ก็แก่แก่ขึ้นนะครับ นะครับ เรามีมะขามตามที่กล่าวไว้แล้วว่าเรามีมะขามประมาณนะ ประมาณนะครับเป็นพันต้นนะครับเอ่อผลิตภัณฑ์ของอ่ามะขามฝักสดเราผลิตมะขามฝักสด ที่ผ่านมาสามปีเนี่ย เราผลิตได้ประมาณนะครับ ประมาณแปดตัน นะครับเพราะว่ามะขามเราเองเนี่ยยังไม่เยอะ นะครับอ่าโซนนี้โซนนี้เพิ่งเพิ่งเป็นฮะ โซนโซนนี้เพิ่งเป็นเพิ่งเป็นดอก นะครับโซนนี้ก็เพิ่งเป็นดอกนะครับ นะครับประมาณพันต้นนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราขายอยู่ เอ่อกิโลละสิบบาท ฝักพรีเมียมนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับของปีที่แล้วนะครับตัวอย่างนะครับก็เราคัดให้พิเศษ นะเราคัดให้พิเศษเลยแล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเราส่งให้ฟรีนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับเรามีตัวอย่างให้ดูนะครับ ทีนี้ถามว่าเราส่งไกลไหม ผมอยู่ที่บ้านยาวีใต้ครับตำบลวังชมพูอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ในพื้นที่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล ในละแวกที่สวนผมอยู่เนี่ย ก็ยินดีครับอ่าผมยินดี ที่จะส่งให้ฟรีนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติไกลกว่านั้นเช่นอาจจะเป็นเขต อ่าอำเภอหนองไผ่นะครับ เขตบึงสัมพันธ์เขตวิเชียรบุรีอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะขอ ค่าน้ำมงน้ำมันกันนิดหน่อยนะครับนะค่าน้ำมันน้ำมันกันนิดหน่อย ปีนี้ นะปีนี้ คิดว่าจะขายกิโลละเท่าไหร่อันนี้ผมเปิดราคาก่อนเลยนะครับเผื่อว่าท่านใดสนใจนะครับ ตอนนี้ก็ดูดอกมะขามไปด้วยนะ ค่อนข้างจะโอเคนะต้นนี้ ต้นนี้ก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะแตกยอดแล้วก็เป็นดอก นะครับผมเปิดราคาก่อนเลยครับ สิบบาทครับ อ่ามะขามคัดไซส์พรีเมียม สิบบาทครับผมขอราคาแค่สิบบาทเองครับ ก็เหมือนกับปีที่ผ่านมาแล้วครับ เมื่อปีที่ผ่านมาโอ้นี่เป็นดอกเยอะครับต้นนี้นะ เป็นดอกเยอะเยอะมากครับอ่า นะฮะโอ้แต่ต้นนู้นยังไม่เป็นดอก ต้นนู้นยังไม่เป็นดอกนะอ่าใบยังไม่ร่วงใบยังไม่ร่วงเท่าไหร่ นะครับต้นนี้ก็แตกยอดอ่อนแล้วแต่ยังไม่เป็นดอกนะครับ สิบบาทเองครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ สิบบาทนะครับถามว่าแล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มันจะออกได้ช่วงไหนนะ ผลิตภัณฑ์ออกได้ช่วงไหนก็ต้องบอกเลยนะครับว่า โดยปกตินะครับมะขามฝักสดเนี่ย จะออกจะเก็บนะจะเก็บขายได้เนี่ยคือแก่จัดนะฮะ อยู่ที่ช่วงประมาณ กลางเดือน ต้นเดือนพฤศจิกาอ่าต้นเดือนพฤศจิกา ไปจนถึงกลางเดือนธันวา นะฮะถ้าเกินจากนั้นแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับก็ฝักมันก็จะเริ่มเนื้อ เนื้อมันจะเริ่มเป็นมะขาม มะขามเปรี้ยวมะขามเปียกนะครับก็จะทำให้อ่า เป็นอุปสรรคในการที่จะเอาไปต่อยอดกลายเป็นมะขามแช่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นมะขามเปียกไปนะครับ อันนี้มาชักจวนมาชักชักจูงเนาะมานำเสนอ มานำเสนออ่าตัวมะขามฝักสดล่วงหน้านะครับทักทายกันเข้ามานะครับทักทายกันเข้ามานะครับมะขามฝักสด เปิดออเดอร์เปิด pre-order ล่วงหน้าเลย นะถ้าสมมุติว่าในช่วงเดือน ตุลากลางเดือนตุลานะฮะกลางเดือนตุลาถ้า หลายๆท่าน ยัง ยังไม่มีมะขามเข้าโรงงานนะฮะยังไม่มีมะขามเข้าโรงงานหรืออยากได้มะขามเกรดพรีเมียมฝักคัดให้พิเศษ กิโลละสิบบาท ติดต่อมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลย ผมจะขึ้นมะขามได้วันหนึ่งประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยกิโล เพราะว่าผมมีคนงานน้อย ผมเองก็ไม่ได้อยู่ที่สวนตลอดนะครับ ผมก็มาทำสวนไว้ทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าถ้าท่านสั่งเข้ามาเนี่ยผมก็จะมีคนงานอยู่ประมาณสักสองสามคนนะ ก็ขึ้นแต่เช้าประมาณสักบ่ายสามก็ต้องเลิกแล้วก็เอามะขามไปส่ง ก็จะได้ประมาณสักสี่ร้อยกิโลต่อวัน อย่าลืมครับ ทักทายกันก็มากับมะขามเปรี้ยว pre-order ครับ จองกันก็มาครับ กิโลละสิบบาท เราสามารถส่งมะขามได้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาจนถึงต้นเดือนหรือกลางเดือนธันวา ฅะลักฅะลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับ ฝากไว้สำหรับมะขามเปรี้ยวฝักสดนำไปแช่อิ่ม สำหรับการติดตามกับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณ สวัสดีครับ